สวัสดีครับ วันนี้เอลักกี้คาร์นะครับ พามาดูมิราจปี สิบสาม เกียร์ออโต้สีเทา ตัวนี้เป็นรุ่น push start นะครับ มาดูกันเลย สีเทาหล่อๆ ไฟเงาๆ มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะ แม็กเดิมจากโรงงานเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านประตูเนาะ นะครับ ตัวนี้มี ปุ่มกดเปิดปิดประตูนะครับ Engineer Key นะครับ กันศาสตร์มีเรียบร้อย ตัวนี้นะครับ มีสปอยเลอร์หลังคา พร้อมไฟเบรกดวงที่สามไล่ฝ้ามีที่ปัดฝนหลังมี นะครับ มีสวิตช์เปิดประตูด้านหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้เรียบร้อยแบบสองจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะครับ โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เริ่มต้นเลยกุญแจจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นกุญแจอัจฉริยะเนาะ เปิดปิด อ่า อย่างนี้เลย มาดูออปชั่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ มือเปิดเป็นโครเมียม เงาเงาแบบนี้เลย กระจก ปรับมองข้างและพับไฟฟ้านะครับ มี push start อ่า นี่เลย ถุงลมนิรภัยนะครับ คู่หน้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารหลังกัน นะครับบอกปรับได้ขาดมาหลังนะครับพยางตัวนี้เป็นพยางเข้ารูปนะ อ่า เห็นไหม เป็นลายลายนี่เลยเนาะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราดูด้านท้ายกัน ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ เบาะปรับหกสิบสี่สิบนะครับ ครับ เบาะง่ายมาก แค่ดึงเชือกนะครับ อ่า ดึงเชือกก็หลุดแล้ว ง่ายนะครับ แบบนี้ ภายในสองข้างนะครับ ซ้ายและขวา นะครับ ถ้าลูกค้าอยากไปสัมภาระเอาได้นะ ตรงนี้จะกว้างมากเลย โอเคงั้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกัน อ่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เป็น มิราจนะครับ เครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ ตัวนี้มีเบรก เอ บี เอส นะครับ รุ่นนี้สามารถเติมน้ำมันได้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ นะครับ สภาพเครื่องเป็นแบบนี้เลย แห้งๆนะครับ เงาๆแบบนี้ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ แบตยังใหม่อยู่เลยนะครับ ตัวนี้ใช้ได้ยาวๆเลย เครื่องเดิมแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยในส่วนของห้องเครื่องนะ หากสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Run.